ข้าวเหนียวดำจะสุกยากนะคะ เราก็แช่ น้ำล้างสองน้ำ แล้วก็แช่น้ำทิ้งค้างคืนไว้ พอเช้าเราก็ต้มน้ำให้เดือด เราเอาข้าวเหนียวเนี่ยลง น้ำเดือดๆเอาข้าวเหนียวลงประมาณสักสิบนาที แล้วก็ กรองน้ำ เอาเกิดน้ำไว้ แล้วก็มาใส่ ชามที่เข้าไมโครเวฟได้นะคะ ก็ใส่น้ำปิ่มๆเห็นไหมคะ อย่าใส่เกินนะคะ ใส่น้ำปิ่มๆ แล้วก็เดี๋ยวก็ปิดฝา
เวฟนะคะ
ข้าวเหนียวดำจะสุกยากหน่อยนะคะ เอาสักยี่สิบนาทีค่ะสำหรับที่แช่น้ำร้อนไว้แล้วนะคะ